กลับมาพบกันครับในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ที่แสนสดใสเหลือเกินครับพี่ครับอยู่ผมเหมือนเดิมครับเติ้ลบอลทูเดย์ครับ หน้าช่วงนี้เมื่อวานเนี่ยนอร์เวย์ทั้งใจทุกคนครับ แม้ว่าจะพูดในไลฟ์สดไปครับว่ามันมีการขยับปรับลงนะแต่ด้วยการที่มันปรับมาจากตั้งต้นเนี่ยลงมาแค่กิ๊กเดียวนิดเดียวแถมกำแพงสวยไปด้วยสุดท้ายแล้วเนี่ยนอร์เวย์ครับก็เปิดบ้านแบบถล่มทลายเลยครับชนะไป 5-0 ภูสวัสดิ์ก็ยีด้วยครับกับพี่ที่ตามตัวและช่องมาทุกคนเลยแล้วกันครับเมื่อวานโมเมนตัม ของนอร์เวย์ก่อนเตะดีจริงๆทุกคนเนาะเดี๋ยวยิงเอาไหลเอาไหลเอาเลยครับ และส่วนในครอบครัวเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงใหญ่ครับสำหรับทางเมื่อวานเนี่ยที่ผมวางไว้ให้ในครอบครัวเนี่ยก็ยังโอเคและยังหวานเจี๊ยบเหมือนในทุกๆวันครับอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าบวกมากบวกน้อยอยู่ที่วันครับแม้ว่าจะมีคู่ที่มันหลุดบ้างครับแต่มันส่วนน้อยครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นคู่ที่มันเข้าทุกคนครับประมาณนี้แล้วกันครับนี่ฮะ สดชื่นหวานจ่อยครับในของเมื่อวานครับ ของเมื่อวานทั้งรอบวันครับทุกคนครับส่วนเมื่อเช้าเนี่ยก็ โอเคเลยทุกคนครับเปิดหวยดีวันนี้มีชัยไปกว่าครึ่ง นี่ฮะ เสียดายครับหลุดคู่ไปเลซาฟินคู่เดียวครับไม่งั้นเต็มเครื่องกว่านี้อีกไอ้ว่าเมื่อวานเนี่ยผลงานเมื่อวานกับโดยรวมตอนเช้าครับก็ยังอยู่ทิศทางที่ดีครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่ายังไงแล้วก็น่าจะโอเคเหมือนเดิมทุกคนครับต่อฟุตบอลครับหนึ่งคู่ครับที่ผมคัดสรรมาให้ครับซึ่งโอกาสวันนี้เนี่ยชนะแบบเกือบ 100% ครับ 99.9 แต่ว่าจะข้ามกำแพงตัวเองไหมหรือว่าจะยกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนี้ครับทุกคนครับจะเป็นคู่ไหนเนี่ยรอติดตามได้เลยครับและส่วนพี่ๆท่านไหนครับที่ลองฟังคลิปนี้อยู่ครับ อยากได้คู่อื่นเพิ่มเติมที่มากกว่านี้เนี่ยตลอดทั้งวันครับทุกรอบเวลาตัวเน้นจัดหนักครับตัวของแพงของแปลกของดีเนี่ยเอามาฝากให้ในครอบครัวแบบจัดหนักเนาะและยิ่งเป็นตัวกดและนอนเนี่ยที่ผิดพลาดยากมากต่อเดือนครับลองมาสัมผัสดูครับบวกมากบวกน้อย มันเป็นประมาณไหนอยู่ที่วันไหนครับทุกคนเปิดใจตามมาครับปัดขวาได้โลไฟมีทางเข้าครับแถมตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายในการเข้าหมู่บ้านครับไม่เสียครับทุกคนฟรีนั่นเองเนาะเปิดใจตามมาแล้วกันครับพี่ๆฮะ แล้วสำหรับวันนี้หนึ่งคู่ครับที่ผมเกริ่นไปครับวันนี้ไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้เราไปกันที่ฟุตบอลโลกครับรอบคัดเลือกโซนยุโรปของกลุ่ม G ครับตอนที่ 145ครับ อยู่ที่คู่ของลิทัวเนียครับทีมอันดับที่145ครับ145ของโลกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของโปแลนด์ครับทีมอันดับที่36ของโลกนั่นเองครับ ทางฝ่ายเจ้าถิ่นลิทัวเนียครับพวกเขาเนี่ย มีผลงานในรอบเป็นกลุ่มที่ย่ำแย่มากครับ6เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังสะกดคำว่าชนะใครไม่เป็นครับเสมอ3แพ้3ครับเสียประตูไปมากครับรวมๆกันเนี่ยถึง9ลูกครับตอนนี้เนี่ยอยู่รองบ๊วยของตารางครับมีโอกาสน้อยมากที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายทุกคนครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยโปแลนด์ครับ5เกมที่ผ่านมาในรอบเป็นกลุ่มครับถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับพวกเขาชนะ3ครับเสมอ1แพ้1ครับผลิตสกอร์ไปแล้วเนี่ย8ลูกครับเสียแค่4ครับทุกคนครับและตอนนี้พวกเขาครับกำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์กลุ่มกับฮอลแลนด์และก็ฟินแลนด์อยู่ด้วยครับ และเกมนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆทุกคนครับ ในเรื่องของคุณภาพครับผลงานและฟอร์มที่ผ่านมาและแรงจูงใจครับแถมกำแพงที่เปิดออกมาในวันนี้เนี่ยมันมีการขยับปรับไหลขึ้นครับ เอื้อโปแลนด์ลุ้นเม็ด2แล้วฮะทุกคนครับซึ่งการันตีว่าเก็บ3คะแนนไหมแบบนี้ถูกไหม เนาะมันการันตีลุ้นเป็น2ไปแล้วทุกคนครับแม้ว่าเกมวันแรกเนี่ยที่เจอกันในบ้านของโปแลนด์ครับโปแลนด์จะเอาชนะได้แค่ลูกเดียวก็ตามครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันต่างออกไปครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้โมเมนตัมตอนนี้ฟอร์มและผลงานณตอนนี้มันไหลเทไปที่ทีมเยือนทางฝั่งโปแลนด์ทั้งหมดครับเหมือนว่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าเก็บ3คะแนนไปแล้วครับซึ่งเมื่อผมวัดจากภาพรวมและก็ปัจจัยหลักต่างๆแล้วเนี่ยถ้าผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเป็นไปได้สูงเลยครับ ที่ทีมชาติโปแลนด์ครับจะบุกมาเก็บชัยชนะครับได้อย่างน้อย1ประตูครับไปลุ้นเป็น2ได้ด้วยครับเพราะว่ามีการปรับอะไรขึ้นของกำแพงนั่นเองครับวันนี้เนี่ยจัดไปที่โปแลนด์ทั้งใจครับเดี๋ยวเลวานดอฟสกี้จัดให้ครับทุกคนครับวันนี้ชอบตามมาครับทุกคนครับวันนี้ไปโปแลนด์ครับสวัสดีครับ